สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เอารถตู้มาฝากกับพี่ๆนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นราชารถตู้ภาคใต้นะคะ ที่นี่เสรีไทยรถสวย สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ ของเรามีรถตู้ให้เลือกมากกว่า 50 คันกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์สีขาวนะคะ เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เบาะหนังเบาะผ้านะคะ มีให้เลือกครบเลยนะคะและพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถตู้ออกไปวิ่งงานนะคะ รับส่งนักท่องเที่ยวนะคะ รับส่งนักเรียนนะคะ สามารถมาเลือกชมได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ติดตามช่อง YouTube น้องแหม่มนะคะ หรือว่าติดตามเพจน้องแหม่มนะคะ ก็สามารถสอบถาม inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องให้น้องแหม่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของรถตู้หน้ายาวนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถตู้ที่ถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะสำหรับรถตู้หน้ายาวนะคะ หน้าร้านนะคะน้องแหม่มขาย 1,250,000 บาทนะคะ แต่ถ้าใครที่บอกว่ามาจาก YouTube น้องแหม่มนะคะ วันนี้น้องแหม่มให้ราคาพิเศษไปเลย 1,189,000 บาทเท่านั้นนะคะ น้องเป็นปี 2019 นะคะ บอกเลยว่าภายในคือกว้างมากนะคะ และที่สำคัญไม่ต้อง pre-order นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเห็นแล้วนะคะชอบนะคะ ถูกใจก็สามารถจัดไฟแนนซ์นะคะ รู้ผลภายใน 3 วัน อนุมัติก็สามารถรับรถได้เลยนะคะ หรือถ้าใครนะคะที่อยากจะ เข้ามาดูรถก่อนก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่สาขาสี่แยกตาปานสุราษฎร์ธานีนะคะ เสรีไทยรถสวยนะคะ มี 4 สาขานะคะ สาขากทมนะคะ กรุงเทพหนองจอกมีนบุรี ภาคอีสานนะคะ ก็จะอยู่บุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงนะคะ แล้วก็ภาคใต้นะคะ สุราษฎร์ธานี 2 สาขาเนาะสำหรับพี่ๆที่อยากได้อยากจะจดป้ายเหลืองนะคะของน้องแหม่มก็มีธนาคารรองรับป้ายเหลืองนะคะ แต่ว่าการดำเนินการป้ายเหลืองลูกค้าจะต้องไปดำเนินการเองนะคะ ของน้องแหม่มมีแค่ธนาคารที่รองรับนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังจะ ได้รถอยากได้รถตู้เนาะวันนี้ก็บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เลยเดี๋ยวน้องแหม่มจะพาไปชมในส่วนของสภาพตัวรถภายนอกภายในกันนะคะ ว่ารถของเราสวยนะคะ บอกเลยว่าได้รถสวยรถดีและมีคุณภาพแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไมล์แท้ 100%แน่นอนเนาะ มา ดูด้านหน้ากันก่อนเลยนี่รถตู้หน้ายาวก็จะหน้ายาวแบบนี้หน่อยๆนะนี่สภาพคันนี้ได้สีบรอนซ์นะคะคันนี้ได้สีบรอนซ์ไฟนี่คือใสกิ๊งนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ นี่ให้ดูสภาพตัวรถ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไมล์แท้ 100%แน่นอนนะจ๊ะ นี่ ดูได้เลยนะคะ บอกเลยว่ารถของเราสวยจริงนะจ๊ะ นี่นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวแหม่มให้ดูล้อ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะเป็นยางนะคะ ยางขอบ 10 คันนี้ขอบ 16 นะคะ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลย น้องแหม่มเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง 4 เส้นนะคะ เป็นยางโยโกฮาม่านะจ๊ะ ขับขี่ยาวๆเลย ดอกยางหนาๆ เน้นๆกันไปเลยจ้า ซุ้มล้อด้านในต่างๆ ก็ไม่มีรอยสนิมแต่อย่างใดนะคะ เดิมๆเลย ด้านข้างของตัวรถนะคะ นี่โอ้กระจกคือใหญ่มาก มีไฟเลี้ยวติดมาให้นะคะ นี่สภาพ 99 บวกๆเลยนะคะ นี่ถ้าเป็นป้ายแดงนะคะ พรีออเดอร์นานถึง 6 เดือนเลย นี่ ด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็ไม่มีรอยตำหนิ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเนาะ เอามาดูโครงสร้างดิ มาดูโครงสร้างกันบ้างนะคะสำหรับภายในแกะเม็ดอาร์คให้ดู อึ๊บ นี่ เรียงสวยทุกจุดนะจ๊ะ นี่ หัวน็อตต่างๆนะ โครงสร้างเดิมกันเลยจ้า มาดูภายในกันต่อ อึ๊บ นี่คันนี้ได้เบาะหนัง 3 แถวนะคะ ภายในคือกว้างมาก เพดานสะอาดสะอ้านนะคะ ค้อนทุบกระจกมีมาให้นะคะ แอร์ลำโพงมีมาให้ทุกตำแหน่งเลย นี่ภายในนะคะ เบาะหนังนะคะ สีแบบออกสีเทาๆนะ ไม่มีรอยชำรุด ไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนะคะ นี่เย็บด้วยตะเข็บ เก็บแบบ กริบเลยนะคะ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ทุกตำแหน่ง คือกว้างมากอะคันนี้ คอนโทรลกลางมีมาให้นะคะ ทางดับเพลิงเครื่องมือแม่แรงก็มีมาให้ นี่ สภาพคือใหม่เอี่ยมแน่นอน นี่นะคะ พื้นพรมต่างๆ ความสะอาดของรถนี่คือพี่ๆมั่นใจได้เลย ม่านมีให้ทุกตำแหน่งเนาะ นั่งได้ ถ้ารวมคนขับก็ประมาณ 12 คนนะคะคันนี้ นี่ เบาะด้านหน้านะคะ เลยคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะจ๊ะ สภาพนะคะ นี่สวยมาก คันนี้ได้สีทูโทนด้วยนะคะ แอร์แบ็กมีมาให้ คอนโทรลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเบจ เครื่องเสียงต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย แอร์ manual นะคะ เกียร์ออโต้เนาะ นี่มีมาให้ครบเลยนะคะ ภายในถือว่าโอเคเลยสำหรับคันนี้กว้างนะคะ 1,189,000 บาทนะคะ Toyota Commuter 2.8 นะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.8 เนาะ นี่ให้ดูล้อด้านหลัง ก็ยางใหม่นะจ๊ะ ซุ้มล้อต่างๆ คือสภาพเดิมเลย หัวน็อตต่างๆ ประตูฉุกเฉินมีมาให้นะคะ เอามาดูด้านหลังกันบ้างคันนี้ ด้านหลังนะจ๊ะมีกระจกมองหลังให้นะคะ คาดโครเมียมให้เพิ่มความสวยงามนะคะโลโก้ยังอยู่ครบ อึ๊บ นี่นะคะด้านหลัง ตรงนี้สามารถวางกระเป๋าได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปรับส่งผู้โดยสารนะก็สามารถวางกระเป๋าได้เลยนะคะสามารถเบาะพับเก็บได้นะคะ นี่ ไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวนะคะให้มาคือดวงใหญ่มาก โช้คต่างๆนะคะเม็ดอาร์คให้ดูแก้มซ้ายแก้มขวา ไม่มีการเก็บมาแต่อย่างใดนะคะเรียงสวยทุกจุด นี่ม่านมีมาให้ชึบชึบ กว้างมากแม่ เซ็นเซอร์มีมาให้2จุดนะจ๊ะ นี่มองจากด้านหลังโอ้โหโคตรกว้างอ่ะ ใครได้ไปคันนี้คือคุ้มมากนะคะ 1,189,000 บาท ไม่ต้อง pre-order นะคะป้ายแดง pre-order 6 เดือนเลย คันนี้ไม่ต้อง pre-order จ้ามาถึงถูกใจพี่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะหรือว่าจะซื้อสดก็ได้นะคะนี่น้องแหม่มไม่ติดเนาะสภาพตัวรถนี่สวยงาม ยางใหม่4เส้นนะคะมีหน้าต่างมาให้ด้วย ฟิล์มนี่ก็เดิมๆเลยนะคะนี่ โลโก้โตโยต้านะคะ ให้ดูโครงสร้างฝั่งนี้ นี่หัวน็อตต่างๆแผ่นสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบเนาะ หัวน็อตสีเดียวกับตัวรถนะคะไม่มีขยับเขยื้อนแต่อย่างใดนะคะคันนี้ก็ เป็นกุญแจแบบนี้เนาะ ระบบแอร์อะไรคือของก็คือความกว้างคือได้เลยอ่ะเกมมิอาร์คให้ดูหน่อย นี่ เรียงสวยทุกจุดจ้าสวยงามนะคะ ดูกลมคมกริบนะคะ คันนี้ ไม่ประมาณแสนกว่าๆนะคะอันนี้ ก็ถือว่าไม่เยอะนะคะรถปี19ไม่แสนนิดๆไม่แสนต้นๆเท่านั้น นี่แอร์เย็นเพลงเพราะนะจ๊ะเปิดมาถึงคือแอร์เย็นฉ่ำเลย ภายในก็ถือว่าโอเคเลยใครที่กำลังมองหารถตู้อยู่นะคะน้องแหม่มแนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้รถตู้หน้ายาวนะคะเครื่องยนต์ 2.8 GA นะคะ 1,189,000 บาทเท่านั้นเนาะ สภาพรอบคันนี่คือแบบสวยกริบยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยนี่ ใครได้ไปนี่คือโคตรคุ้มเลย บอกแล้วอย่างที่แหม่มบอกเลยว่า ลูกค้าหากันเข้ามาเยอะมาก นี่ หรือจะเป็นในส่วนของคันอื่นๆนะคะน้องแหม่มก็มีนี่ว่าจะเป็นหน้าสั้นนะคะสีบรอนซ์สีขาวนะคะตอนนี้คือเติมสต็อกมาเยอะมากเลยนะคะสำหรับรถตู้ใครที่กำลังมองหาหรือว่าอยากได้นะคะมาที่นี่ได้เลยเสรีไทยรถสวยนะคะสาขาสุราษฎร์ธานีหรือพี่ๆอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะน้องแหม่มสามารถมีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีให้ถึงบ้านเลยนะคะนี่ ก็ราคาเริ่มต้นถ้าเป็นหน้าสั้นก็ 709,000 บาทเท่านั้นนะคะนี่น้องแหม่มเดินให้ดูเลย คือมีให้เลือกเยอะมาก พี่อยากได้แบบไหนพี่สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ 064-5197197 เนาะ 064-5197197 นะคะสามารถโทรมาได้เลยนะคะ24 ชั่วโมงนะเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ นี่น้องแหม่มมีให้เลือกเยอะมาก เบาะหนังเบาะผ้าเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะคะ VIP ทั้งคันเราก็มีเนาะพี่ๆอยากได้แบบไหนสอบถามมันก็มาได้นะคะอาชีพไหนก็ออกได้นะพี่นะอาชีพไหนก็ออกได้นะคะสำหรับพี่ๆที่อยากได้ออกไปวิ่งงานนะคะอยากได้รับส่งนักเรียนหรือใช้ส่วนตัวเนาะ นี่มีให้เลือกเยอะเลย อันนี้คือปล่อยส่งมอบไปแล้วบ้างบางส่วนนะคะตอนช่วงสิ้นเดือนเนาะ ก็อาจจะดูโล่งๆนิดนึงแต่ถามว่ามีเยอะไหมคือมีเยอะมากเลยสต็อกคือเติมเข้ามาทุกวันเลยนะคะเฉพาะรถตู้เนาะนี่ หากใครที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับเดือนนี้น้องแหม่มก็ยังมีโปรโมชั่นให้พี่ๆอยู่เนาะสำหรับถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี2 ครั้ง 20,000 กิโลนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.89 นะคะขับฟรี 90 วันนะคะและยังมีบัตร SRT Family Card ให้อีกด้วยนะคะพี่ๆชื่นชอบคันไหนนะคะสอบถามน้องแหม่มกันเข้ามาได้นะคะเบอร์ที่น้องแหม่มแปะไว้หน้านี้หรือว่า แปะไว้ที่ในคลิปก็แล้วกันนะคะ 064-5197197 นะคะเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ สอบถามมันเข้ามาได้นะคะอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะขอแค่อยู่ในประเทศไทยก็พอเนาะขอแค่อยู่ในประเทศไทยก็พอนะคะอย่าอยู่นอกประเทศเนาะ <laughs> ถ้าอยู่นอกประเทศน้องแหม่มไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ให้ได้นะคะแต่ถ้าอยู่ในประเทศไทยนะคะบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะหากพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะรถตู้นะคะคอมมูเตอร์ ก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะคะมีทั้งเครื่องยนต์ 2.8 ที่เป็นรถตู้หน้ายาวและก็หน้าสั้นนะคะเครื่องยนต์ 3.0 นั่นเองนะคะราคาเริ่มต้น 79,000 บาทเท่านั้นนะคะเบาะหนัง VIP 3 แถวนะคะเบาะผ้าเดิมโรงงานเกียร์ธรรมดานะคะเกียร์ออโต้นะคะสีขาวสีบรอนซ์คือน้องแหม่มมีให้เลือกครบเลยนะคะที่นี่ราชารถตู้ภาคใต้นะคะรับประกันได้ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะไมล์แท้ 100% แน่นอนและทุกคันนะคะผ่านการตรวจมาแล้วนะคะจากบริษัททิเชอร์ 274 จุดหรือว่าจาก Full Inspection นะคะ 344 จุดนั่นเองนะคะมั่นใจได้เลยนะคะและยังมีการตรวจจากพี่ๆช่างของเราจากทางเสรีไทยอีกด้วยนะคะมากกว่า 30 กว่าจุด รวมๆแล้วก่อนออกรถก็ประมาณ 600 กว่าจุดนะคะเราตรวจมาให้แล้ว ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ถ้าซื้อไปแล้วตรวจพบตรวจเจอว่าเคยเดินชนมาจมน้ำมานะคะ รับซื้อคืน 100% นะคะ เลขคัสซีไม่มีตัดต่อเนาะ เลขคัสซีไม่มีตัดต่อสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ เช็คศูนย์นะคะ เป็นรถตู้นะคะ จะเป็นรถหน่วยงานราชการนะคะ รถปลดระวาง หรือว่ารถประจำตำแหน่งนั่นเองนะคะ อันนี้คืออยู่ในความดูแลนะคะ เช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ พี่ๆมั่นใจได้ มีคู่มือรถให้นะคะ สามารถตรวจสอบกันได้เลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ย้ำเบอร์กันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ 064-5197197 นะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่อยากจะได้รถตู้ออกไปวิ่งงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนภาคใต้ โซนภาคเหนือ โซนภาคกลางนะคะ ภาคใต้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ อำเภอเกาะสมุย เกาะพะงันนะคะ หรือว่าจะเป็น กระบี่พังงาภูเก็ตนะคะ ส่วนมากจะขายดีนะคะ ส่วนจะเป็นภาคเหนือภาคกลางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ของน้องแหม่มก็มี 4 สาขาเลยนะคะ หลักๆสำนักงานใหญ่ก็จะอยู่ที่กรุงเทพหนองจอกมีนบุรีนะคะ ภาคอีสานบุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดง แล้วก็ภาคใต้สุราษฎร์ธานี 2 สาขานะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็สี่แยกตาปานกับสาขาสนามบินนั่นเองเนาะ ไม่ได้ขายแค่รถตู้นะคะ รถอื่นๆเราก็มีนะคะ นี่รถเก๋งรถกระบะรถทำงานทำเงินนะคะ น้องแหม่มมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ คลิปหน้านะคะ ก็จะมาดูกันว่าน้องแหม่มจะพาไปรีวิวรถคันไหนรุ่นไหนนะคะ พี่ๆอยากให้ น้องแหม่มรีวิวคันไหนรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องแหม่มด้วยนะคะ แชร์ไปหาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้นะเผื่อใครที่อยากจะได้รถนะคะ ก็น้องแหม่มมีค่าแนะนำให้นะคะสำหรับใครที่แนะนำมาเนาะนี่ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถครอบครัวนะคะ Honda Civic Honda Jazz Honda City นะคะ Mazda Yaris ต่างๆ หรือจะเป็นรถทำงานทำเงินนะคะ ตอนเดียวโฟวินนะคะ รถครอบเพลาลอย รถตู้ทึบรถตู้แห้งรถตู้เย็นนะคะ ถ้าเป็นรถเก๋งนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 3,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับพี่ๆที่อยากจะได้รถเอาไว้ใช้งานเอาไว้ใช้ขับส่วนตัวสักหนึ่งคันน้องแหม่มแนะนำมาที่นี่เลยนะคะ สอบถามได้ตลอดเลยนะคะ ย้ำเบอร์กันตลอดเลย 064-5197197 นะคะ รับประกันได้ว่าทุกรถทุกคันผ่านการตรวจมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Queen Inspection 344 จุด หรือบริษัทชิเชอร์นะคะ 274 จุด และรับประกันได้นะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไม่มีติดแก๊สนะคะ อันนี้ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือทางร้านนะคะ ยังมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้สูงสุดถึง 2 ปีด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็บอกเลยว่ารีบจับรีบจองนะคะ เพราะว่ามัวแต่มองติดจองแน่นอนนะจ๊ะ นะคะสำหรับวันนี้น้องแหม่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องแหม่มด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากจะได้รถยนต์มือ2เกรด A นะคะ งบน้อยราคาถูกนะคะ มาทางนี้ได้เลยนะคะ ได้รถสวยถูกใจแน่นอนนะคะ บริการหลังการขายนะคะ บอกเลยว่าที่หนึ่งในใจคุณแน่นอนไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ